สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมบ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนด้านหน้าติดถนนลาดยางสองเลนเส้นนี้เลย สาธารณูปโภคน้ำประปาไฟทางส่องสว่างพร้อมนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางเลย ใกล้ร้านค้าร้านอาหาร มองเห็นวิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ภายในที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีบ้านแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ปลูกไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศภายในบ้านแล้วก็รอบๆพื้นที่ทั้งหมดเลยค่ะ ที่ดินของเราเนื้อที่ สามไร่สองงานนะคะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ด้านหน้านะคะ กว้างติดถนนสาธารณะนะคะ ทางทิศเหนืออยู่ที่ เก้าสิบหก เมตรเลยค่ะ ที่ดินเรานะคะ ด้านหน้าตรงนี้เราถมไว้แล้วเป็นที่เนินแล้วก็สร้างบ้านลงไป ที่เหลือทั้งหมดเลยนะคะ ปลูกต้นไม้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเลยค่ะ ต้นไม้ปกคลุมเต็มพื้นที่เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศมากๆเลย ท่านใดที่ชอบที่ดินต้นไม้เยอะๆแบบนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลยหรือว่านัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ เป็นโฉนดนสสี่จขุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ราคาขายยกแปลงเพียง สี่ล้านห้าแสนบาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ยังต่อรองราคาได้อีกนะคะ ภายในที่ดินเราเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย ล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เต็มพื้นที่เลย แทบไม่ต้องปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ ผังที่ดินนะคะ ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตามที่ดีมแนบไว้ด้านขวามือด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ ส่วนที่ดินนะคะ ตรงมุมนี้ก็จะเห็นวิวภูเขาลูกโตๆแบบนี้เลย การเดินทางสะดวกสบาย หาของทานก็สะดวกสบาย บรรยากาศดีเงียบสงบ นี่ค่ะ น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ปลูกมะพร้าว ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกไม้ประดับ ปลูกไม้พืชผักสวนครัวทุกอย่างเต็มพื้นที่เลย ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งเล่น นี่ค่ะ สามารถปรับปรุงเพิ่มเติมได้นะคะ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นสุดๆเลย อากาศเย็นสบายเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆของที่ดินเรา นี่ค่ะ ต้นหูกระจงขนาดใหญ่เลย ที่ดินของเรานะคะ ต้นไม้ปกคลุมไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ ในเนื้อที่ สามไร่สองงาน เพราะคุณลุงเจ้าของเป็นคนรักต้นไม้ ชอบต้นไม้มากๆเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะคะ สำหรับ ลงจากบ้านหรือว่าขึ้นไปที่บ้านได้ แล้วก็มีที่นั่งเล่นนะคะ ไว้นั่งเล่นใต้ต้นไม้ อากาศเย็นสบายเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ถมไว้แล้ว เป็นที่เนินตรงนี้ สามารถสร้างบ้านเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าจะนำบ้านน็อกดาวน์เข้ามาวางตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ สาธารณูปโภคนะคะ พร้อม บ้านเลขที่พร้อม น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นศาลานั่งเล่น นั่งทานอาหารได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดินจากบ้านลงมาตรงที่ศาลาตรงนี้ได้เลย ต้นไม้ขนาดใหญ่มากๆ ดินในที่ดินนะคะ เป็นดินดำล้วนเลย ปลูกพืชผักสวนครัวไว้เก็บทำอาหารก็ได้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ป่ามีหมดเลยค่ะ ส่วนด้านหลังของที่ดินเรานะคะ ก็ทำทางเดินไว้ สามารถเดินได้รอบบ้านเลยค่ะ หรือว่าสมาชิกในบ้านนะคะ ถ้ามีผู้ที่ใช้วีลแชร์ สามารถใช้ทางนี้ได้อย่างสะดวกเลยค่ะ เดินชมต้นไม้ เดินชมวิว นี่ค่ะ ต้นไม้ขนาดใหญ่เลยนะคะ เต็มพื้นที่เลย ท่านใดที่ชอบบ้านสวนพร้อมที่ดินบรรยากาศแบบนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเลยค่ะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรี นัดชมกับดีมได้ทุกวันเลย ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนอกด้วย นี่ค่ะทางเดิน เดินสะดวกสบายเลยค่ะ ตลอดเส้นทางทางเดินนะคะ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดเลย ท่านใดที่ชอบที่ดินที่มีต้นไม้บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะคะ จะซื้อเก็บก็ได้ เป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ เปิดร้านกาแฟก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำรีสอร์ทโฮมสเตย์ได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ พร้อมเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของที่ดินเรา ต้นไม้ใหญ่ปกคลุมเต็มพื้นที่เลย แทบไม่ต้องปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เป็นร่มเงาไว้เต็มพื้นที่ของเราเลยค่ะ หรือว่าจากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่บ้านนะคะ เพียง เก้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าจากโรงพยาบาลโพธารามที่ว่าการอำเภอโพธาราม ตลาดโพธารามนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ หรือว่าจากตัวเมืองราชบุรีนะคะ อุทยานหินเขางูมายังที่บ้านค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร นี่ค่ะทางเดิน สามารถเดินเข้าออกบ้านได้รอบทิศทางเลยนะคะ เราทำทางเดินไว้ให้ทั้งหมดแล้วค่ะ ตัวบ้านนะคะ เราทำเป็นที่เนินแล้วก็สร้างบ้านลงไป ที่ดินสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ อยู่ที่ สามสิบ เมตร ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลย ด้านหน้าของเราก็ติดถนนลาดยางสองเลนด้วย มีร้านค้าร้านอาหารหาของทานสะดวกสบาย สามารถเข้าออกที่ดินได้หลายเส้นทางเลย นี่ค่ะด้านหน้าก็มีต้นจามจุรีนะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ สามารถสร้างเป็นบ้านต้นไม้ก็ได้นะคะ แถวนี้ นี่ค่ะ ประตูรั้วทุกอย่างพร้อมเลย นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆ ที่ดินแปลงนี้ต้นไม้ร่มรื่นสุดๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่เนินนะคะ ก็จะมีบ้านทั้งหมดสองหลัง สามารถจอดรถในร่มได้ด้วยนะคะ หรือว่าจากที่ดินค่ะ จากที่บ้านไปยังเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ โลตัส วัดเขาช่องพานถ้ำค้างคาวร้อยล้านนะคะ ห่างจากที่บ้านอยู่ที่ สิบสอง กิโลเมตรค่ะ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ มีที่นั่งพร้อม ในราคา สี่ล้านห้าแสนบาท เราให้ทุกอย่างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่ดินเนื้อที่ สามไร่กับอีก สองงานค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เป็นเปิดเข้าไปก็จะเป็นห้องโล่งๆ แล้วก็มีห้องน้ำ ส่วนนี้เป็นทางเดินลงไปนั่งเล่น ชมวิวตรงศาลานั่งชมวิวข้างเขาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทำราวจับไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มีสมาชิกเป็นผู้สูงอายุนะคะ อันนี้ก็เหมาะมากๆ เราทำเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่น เดินเข้าไปก็จะเป็นห้องนอนโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำค่ะ นี่ค่ะ ตีฝ้า ปูกระเบื้อง ติดมุ้งลวด ทำทุกอย่างไว้แล้ว พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ บ้านไม่ได้มีประวัติอะไรเลย ก็ยังมีคนอาศัยอยู่ค่ะ ห้องน้ำ ชักโครก ฝักบัว ทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย จะซื้อสดก็ได้ หรือว่าจะยื่นกู้ธนาคารก็ได้นะคะ เป็นโฉนด นสสี่จขุดแดงเลยค่ะ หรือว่าจากที่บ้านนะคะ ไปวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีราชบุรีค่ะ ห่างจากที่บ้านนะคะ เพียง สี่จุดหก กิโลเมตรเท่านั้น จะส่งลูกหลานไปเรียนก็ได้นะคะ ใกล้โรงเรียนด้วย ใกล้สถานีอนามัยเลยค่ะ ส่วนหน้าต่างด้านหลัง เราก็มองเห็นพื้นที่ด้านหลังของบ้านนะคะ นี่ค่ะ ร่มรื่นมาก ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ที่อยู่ด้านนอกของตัวบ้านค่ะ จะเปิดเป็นลานกางเต็นท์ก็ได้นะคะ บ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ไฟฟ้าพร้อม บ้านเลขที่พร้อม สาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ ส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ก็จะมีหนึ่งห้องนอนเช่นเดียวกัน แล้วก็มีโรงรถหนึ่งโรงนะคะ สามารถจอดในร่มก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศก็ได้ แทบไม่ต้องปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มเติมเลย ต้นไม้ที่มีอยู่ในพื้นที่นะคะ ก็เต็มพื้นที่เลยนี่ค่ะ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ ส่วนหลังนี้นะคะ ก็มีหนึ่งห้องนอน สามารถเข้าอยู่ได้เลย แล้วก็จอดรถในร่มตรงนี้ก็ได้ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำด้านนอกของตัวบ้าน ระบบน้ำประปาทุกอย่างเราทำไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถนำน้ำไปรดน้ำต้นไม้ได้หมดเลยนี่ค่ะ เราทำทางเดินไว้ให้เดินสะดวกสบายมากๆเลย นี่ค่ะ ด้านหลังก็มีทางเดินเดินล้อมรอบบ้านได้ ส่วนตรงนี้ค่ะก็เป็นศาลานั่งเล่น ศาลาทานข้าวนะคะ ไว้นั่งเล่นทานข้าว ดื่มกาแฟพูดคุยกับเพื่อน หรือว่าพูดคุยกับคนในครอบครัวได้หมดเลย บรรยากาศดีร่มรื่นสุดๆเลย อากาศดีมากๆเลยค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ดีมทวนอีกครั้งนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ สามไร่สองงาน อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นโฉนด นสสี่จ คุดแดงพร้อมโอนเลย สาธารณูปโภคพร้อม ติดถนนลาดยางสองเลนค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ สี่ล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะคะ เป็นโฉนด นสสี่จ คุดแดง จะซื้อสดก็ได้ หรือว่าจะยื่นกู้ธนาคารก็ได้ค่ะ ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินนะคะ หรือว่าบ้านสวนพร้อมที่ดิน หรือว่าที่ดินเปล่าโซนราชบุรี หรือว่ากาญจนบุรีค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ